มา มาพี่น้อง มากอกดอกไม้นำยายทิพย์จ้า กอกดอกไม้ แพ็คดอกไม้ แพ็คถุง สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนเลยจ้าเด้อ ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมากะหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่า นี่เรียกว่าสิแพ็คดอกไม้ เป็นจั่งใดน้อบ้านเพื่อนๆ บ้านไผฝนตกบ่น้อ มื้อนี้สมุยฝนบ่ตกเด้อมื้อนี้ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย คืนรินแซงแซแซงแซมาคราวเดียว เซาซ้ำ ยายทิพย์สินับดอกไม้เด้อพี่น้องเด้อ 20 21 22 23 44 45 46 47 48 49 50 พี่น้อง 50 คู่ 50 คู่ 100 ดอก เวลายายทิพย์นั่นนับ ยายทิพย์ย้านลืม ยายทิพย์ก็เลยเว้าบ่ได้พี่น้อง คันเว้าแล้วลืม เดี๋ยวสินับดอกไม้ให้บ่ครบลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะ ยายทิพย์ก็สิเอาเลขติดไว้จั่งซี้พี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้อง 100 ดอก 100 บาทพี่น้อง บ่มีคลิปลงพี่น้อง หาคลิปลงก่อน โอ้ย จักสิหาคลิปใดแน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อ หาคลิปลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 50 คู่ 100 ดอกพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ยายทิพย์นี่ด้วยจ้ะเด้อ เพื่อนๆ ทุกคน ยายทิพย์ก็จักสิหาคลิปใดแน่ดอกพี่น้องมาลง บ่มีคลิปลง เฮ็ดดอกไม้ก็เอาแต่คลิปดอกไม้ล่ะพี่น้องเอ้ย อย่าเบื่อเด้อพี่น้อง อย่าเบื่อยายทิพย์เด้อ ยายทิพย์บ่มีแนวลงพี่น้อง ประมาณนี้นะพี่น้องนะ 10 31 32 33 44 45 36 37 38 39 40 41 42 43 44 49 50 เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า ยายทิพย์ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ยายทิพย์สิได้กรอกต่ออยู่พี่น้อง ยังหลายอยู่ ฝากให้กำลังใจยายทิพย์ด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า